จากคราวที่แล้วนะครับที่เราได้ไปเยือน Yamaha Rider พระราม 5 มานะครับก็อย่างที่บอกแล้วครับเราได้มาเยือนศูนย์รวมของ Big Bike นะครับเราก็ไม่พลาดนะครับที่จะไปเดินดู Big Bike คันงามๆนะครับแจ่มๆเพียบเลย จากคลิปที่แล้วเจ้า Yamaha XSR 900 นะครับที่เป็นรถแนว Sport Heritage นะครับหรือสไตล์ Neo-Retro นะครับ นี่เลยรายละเอียดอยู่ด้านล่างนะครับยังไงคลิกไปดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ นี่ขายของซะเลย และครั้งนี้เราก็จะมาต่อที่รถสายโดดกันบ้างนะครับนั่นก็คือเจ้า Super Tenere 1200 นี่เองนะครับอ่ะมาว่ากันเลย Yamaha Super Tenere 1200 นะครับอันนี้เป็น Full Option นะ จะเป็นรถ Big Bike Style Touring Adventure พันแท้ๆเลยนะครับผมแรงเร้าใจ เป็นที่ชื่นชอบของเหล่านักขับที่หลงไหลในสไตล์การขับขี่แบบท่องเที่ยวหรือแนว Touring นี่เองนะครับ ด้วยขุมพลังของเครื่องยนต์ในพิกัด 1,200 ซีซีนะครับเสริมมาด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงนะครับของ Yamaha แบบเต็มๆสูบกันเลย รูปลักษณ์ภายนอกนะครับดีไซน์ออกมาอย่างลงตัวเอามากๆเลยนะครับผมทั้งสไตล์ที่ดุดันแข็งแกร่ง ตามแบบฉบับของรถจักรยานยนต์สไตล์ Adventure นะครับผม อย่างที่เราบอกไปในช่วงต้นๆนะครับว่าอันนี้เป็นตัว Full Option นะครับเรามาดูกันนะครับว่า Full Option เนี่ยเขา Full อะไรมาให้เราบ้างนะ ที่เห็นเด่นๆเลยนะครับก็คือสปอตไลท์คู่หน้านะครับผมต่อมาด้วย crash bar กันล้มแล้วก็กันแข็งเครื่องนะครับผม และก็จะมีชุดกล่องหลังของ Yamaha 3 ใบนะครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องข้าง 2 ใบก็ปิ๊บบนอีก 1 ใบนะครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องพลาสติกนะฮะก็ขอดูก็ป้องๆอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้เป็นของ Yamaha แท้ๆเลยนะครับจากศูนย์กันเลย อีกสิ่งหนึ่งที่เห็นแบบชัดๆเลยนะครับก็จะเป็นชิลบังไฟหน้านะครับผมก็อันนี้น่าจะใช้กันพวกแมลงหรือว่าก้อนหินที่จะ กระเด็นมาโดนไฟหน้ารถเรานะครับผม แล้วก็จะมีการ์ดมือนะฮะกันสะเก็ดหินโน่นนี่นั่นนะฮะหลักๆก็มีประมาณนี้นะสำหรับชุดออปชั่นที่เขาเสริมมาให้ที่เห็นๆนะครับ Yamaha Super Tenere 1200 เนี่ยครับให้อารมณ์การขับขี่ที่สนุกสนานนะฮะกับขุมพลังของเครื่องยนต์ 4 จังหวะ 2 สูบ ขนาด 1,199 ซีซีนะฮะ ก็ตีไว้เป็น 1,200 แหละขาดอีก ซีซีเดียว กับระบบวาล์วแบบ DOCH ต่อ 1 ลูกสูบนะครับ จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยระบบหัวฉีดแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ระบบส่งกำลังเป็นแบบเพลาขับนะครับและยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี YCC-T หรือ Yamaha Shift Control Throttle ที่ช่วยคำนวณปริมาณของเชื้อเพลิงให้มีความสัมพันธ์กับรอบของเครื่องยนต์นะครับก่อนที่จะส่งไปยังหัวฉีด เจ้า Super Tenere 1200 นะครับให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 82.40 กิโลวัตต์หรือ 112 แรงม้าที่ 7,250 รอบต่อนาทีนะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 117 นิวตันเมตรที่ 6,000 รอบต่อนาทีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปสเปคของข้อมูลคร่าวๆนะฮะของเจ้า Super Tenere 1200 กันนะครับ เครื่องยนต์เป็นแบบ 4 จังหวะนะครับ 2 สูบ ระบบวาล์วเป็นแบบ DOCH 4 วาล์วต่อลูกสูบนะครับผม ปริมาตรของกระบอกสูบอยู่ที่ 1,199 ซีซี ระบบระบายความร้อนเป็นแบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ กระบอกสูบช่วงชักจะอยู่ที่ 98 คูณ 79.5 มิลลิเมตร ระบบจ่ายน้ำมันก็จะเป็นแบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม ส่วนระบบจุดระเบิดเป็นแบบ TCI ส่วนระบบคลัตช์เป็นแบบเปียกชนิดหลายแผ่นซ้อนกันนะครับ ระบบเกียร์เป็นเกียร์สปอร์ต 6 ระดับนะครับ ระบบการสตาร์ทนะครับก็เป็นแบบสตาร์ทไฟฟ้านะฮะหรือสตาร์ทมือนี่เองนะครับ ความจุของน้ำมันเชื้อเพลิงก็ให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือ 23 ลิตรนี่เองนะฮะ ความจุของน้ำมันเครื่องนะฮะก็อยู่ที่ 4.2 ลิตร เรามาต่อกันที่ช่วงล่างนะครับผมก็คือโช้คหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบ Upside Down นะครับ แบบ telescopic ขนาด 43 มิลลิเมตรนะครับ และก็นี่นะครับเป็นระบบการสะเทือนหลังนะฮะ เป็นแบบโช้คอัพเดียวนะครับ พร้อมมาด้วย swing arm แบบปรับระดับขึ้นลงได้นะครับ เรามาต่อที่ระบบเบรกนะครับ หรือระบบห้ามล้อนี่เองนะครับ ก็ดิสเบรกหน้านะครับ ก็จะเป็นดิสเบรกคู่นะครับ แบบลูกสูบคู่นะครับผม ขนาด 310 มิลลิเมตรนะครับ พ่วงมาด้วยระบบ ABS นะฮะ เบรกหลังนะครับผมเป็นแบบดิสเบรกเดี่ยวนะครับแบบลูกสูบเดี่ยวขนาด 282 มิลลิเมตรนะครับผมมาพร้อมกับระบบเบรก ABS เหมือนกันนะฮะ เรามาดูที่ยางหน้านะครับที่เขารัดมาให้นะฮะก็จะเป็นยาง Bridgestone Battle Wing BW502 นะครับขนาด 110/80 ขอบ 19 นะครับอันนี้ก็คือล้อหน้านะฮะ และยางหลังที่ให้มานะครับก็จะเป็น Bridgestone Battle Wing BW502 เหมือนกันนะครับขนาด 150/70 ขอบ 17 นะฮะ และนี่คือข้อมูลคร่าวๆทั้งหมดของเจ้า Super Tenere 1200 กันนะครับ อันนี้เป็นตัว Full Option นะฮะก็ค่อนข้างให้มาเต็มกันเลยทีเดียวนะครับก็ไม่ต้องหาอะไรเพิ่มแล้วนะระบบไฟส่องสว่างก็มีมาให้แล้วระบบแบกบรรทุกก็จัดมาเต็มเลยทีเดียวเชียวนะฮะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยของเครื่องยนต์หรือว่าการล้มอะไรพวกนี้ก็ให้มาค่อนข้างเยอะแล้วครับไม่ว่าจะเป็น crash bar การล้มการแข้งเครื่องพวกนี้ครับเขาก็ให้มาในตัว Full Option นะแล้วก็ยังมีพวกการ์ดมือการ์ดท่ออะไรพวกนี้ก็มีมาให้ค่อนข้างครบแล้วนะคุณเอารถออกมาได้ก็ถือว่าไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วแหละเอาออกไปขี่บนท้องถนนหรือว่า ลุยป่าได้เลยนะครับผมสำหรับเจ้า Super Tenere 1200 Full Option คันนี้นะครับ เจ้า Super Tenere 1200เนี่ยครับก็จะมีอยู่2โทนสีนะครับก็จะเป็นโทนสีเทาแล้วก็ โทนสีดำนะครับผม และเราก็จะมาดูราคาของเจ้า Super Tenere 1200 นะครับ อันนี้เป็นราคาที่ประกาศไว้ที่หน้าเว็บของ Yamaha นะครับ ก็ชุด Standard นะครับ จะอยู่ที่ 689,000 บาทนะครับผม อันนี้ก็คือตัว Standard นะ และเราก็จะมาดูที่ตัว Full Option นะฮะ จะอยู่ที่ 759,000 บาทนะครับผม และราคาส่วนต่างระหว่างเจ้า Standard กับเจ้า Full Option เนี่ยครับ ก็จะอยู่ที่ 70,000 บาทถ้วนนะครับผม นั่นแหละครับ ก็อยู่ที่การตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับว่ามีกำลังทรัพย์มากน้อยแค่ไหนที่จะจัดตัว Standard หรือว่าจัดตัว Full Option นะฮะ อันนี้ก็คือข้อมูลทั้งหมดที่เราเอามาฝากกันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะ กับเจ้า Super Tenere 1200 นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวของเจ้า Yamaha Super Tenere 1200 นะครับผมตัว Full Option นะ คลิปนี้ก็ จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมส่วนคลิปหน้านะครับถ้าเรามีโอกาสได้ไปเยือนที่ ศูนย์หรือว่าโชว์รูมที่มี Big Bike จอดอยู่เนี่ยครับเพื่อนๆก็สามารถชี้ได้เลยนะครับว่าเพื่อนๆอยากให้เราไปรีวิวตัวไหนก็ยินดีนะครับที่จะเข้าไปดูไปงัดไปแงะมาฝากเพื่อนๆให้รับชมรับฟังกันนะครับผม ถ้าข้อมูลที่เราเอามาฝากเพื่อนๆนะครับมีข้อมูลไหนผิดพลั้งผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหรือถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลชี้แนะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผม ถ้าอย่างไงคลิปนี้ สวัสดีราตรีสวัสดิ์เจอกันใหม่อีกที EP หน้า สวัสดีครับ